ครับ นี่ครับ ชมนะครับ เรียกคำคูคำคารมครับ ปากใหญ่มาก ปากใหญ่ตัวใหญ่ครับ แข้งเบ้อเร่อเลยครับ แข้งสั้น ป้อม โอเค แต้มสองครับ แสนชัย
ตั้งแล้วครับ เสียงเล็กนะครับ เสียงเล็ก เสียงเล็กครับ เรียกคำคูคำครับ เหยียบเลยไหม เอาหน่อย คูณก่อน โดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดดเนี่ย เจ้า โอ้โห ขึ้นหัวเสา ขู่อัดแล้วครับแสนชัย เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง ไม้ที่สองครับ เช้านี้ แสนชัย